โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์ในการดูวิดีโอได้เงินฟรีเข้าบัญชีธนาคารนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เนี่ยสามารถที่จะทำเงินให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้วันละ 15 บาทนะครับสำหรับสายฟรีเนาะเพียงแค่ดูวิดีโอวันละ 5 วิดีโอเท่านั้นนะครับ ก็ตกอยู่ที่วิดีโอละ 3 บาท ซึ่งเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยสามารถถอนเงินได้จริงๆนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ อยากรู้วิธีการทำงานของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะสอนตั้งแต่วิธีการสมัครสมาชิก การทำงานไปจนถึงการถอนเงินเลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับคนไหนที่สนใจเนาะผมก็ทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย มันก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับ วิธีการสมัครเว็บไซต์เว็บนี้ก็ง่ายๆครับ เพียงแค่เรานะครับทำการกรอกหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำตัวเลข 4 ตัวนี้มากรอกใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดรับรหัส OTP แล้วก็นำมากรอกตรงนี้ แล้วก็ 2 ช่องสุดท้ายจะเป็นการตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสเชิญก็สามารถกรอกตามนี้ได้เลยนะครับหลังจากกรอกข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนเรียบร้อยก็ให้เราทำการกดที่คำว่าลงทะเบียนทันทีตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครเสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์นะครับ มีชื่อว่า vivian556.com เป็นเว็บไซต์แนวดูวิดีโอโฆษณานะครับ ซึ่งหลักการทำงานของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยง่ายมากนะครับ เพียงแค่เรานะครับทำการล็อกอินเข้ามาเพื่อดูวิดีโอวันละ 5 วิดีโอ แค่นั้นเองนะครับ ใช้เวลาต่อวันเนี่ยไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะครับผมก็สำหรับวิธีการทำก็ง่ายๆเลยเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับไปที่หมวดตรงนี้นะ หมวดที่มันเขียนว่าวิดีโอตรงนี้นะครับ พอมาหมวดนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น VIP นะครับ ซึ่ง VIP 0 คืออะไร VIP 0 ก็คือสายฟรีนั่นเองนะครับ โดยที่สายฟรีเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานได้วันละ 5 ครั้งตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เขาก็มีเขียนบอกทำงานได้วันละ 5 ครั้ง หรือดูวิดีโอได้วันละ 5 วิดีโอนะครับ แต่ละวิดีโอจะได้รับเงิน 3 บาท นั่นก็เท่ากับว่าสายฟรีจะหาเงินได้อยู่ที่วันละ 15 บาทนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลงทุนนะครับ เว็บไซต์เว็บนี้เขาก็มี VIP ให้ซื้อด้วยนะครับ มีสูงสุดอยู่ที่ VIP 4 นะครับ VIP 4 เนี่ยจะใช้เงินลงทุนประมาณ 5,000 บาทเนาะ5,000 บาทตรงนี้เราจะได้อะไรนะครับ ก็คือได้ ดูโฆษณาได้อยู่ที่วันละประมาณ 24 ครั้งเนาะ โฆษณาละ 9 บาทนะครับเดี๋ยวผมลองคำนวณให้เนาะว่าได้ต่อวันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็สำหรับการลงทุน 5,000 บาทกับเว็บไซต์เว็บนี้ก็จะได้รับเงินปันผลอยู่ที่วันละ 216 บาท นะครับ ซึ่งถ้าคำนวณแล้วเนี่ยระยะเวลาในการคืนทุนก็จะอยู่ที่ 23 วันนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็ถ้าใครสนใจอยากจะลงทุนกับเว็บไซต์เว็บนี้ก็สามารถที่จะลงทุนได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเล่นฟรีเหมือนผมก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าเราจะต้องขยันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตรงนี้นะครับผมมียอดเงินอยู่ 279 บาทนะครับ ซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเราดูโฆษณาได้อยู่ที่วันละ 15 บาทเนาะ ก็จะต้องเก็บสะสมนานนิดนึงนะ ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินจากเว็บไซต์เว็บนี้ได้เนาะ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเข้ามากดดูวิดีโอทุกวันนะครับ วันละ 3 นาที 5 นาทีเนาะ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ พอครบ 500 บาทก็สามารถที่จะถอนเงินออกไปยังบัญชีธนาคารของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการทำนะครับหลังจากที่กดมาหน้าวิดีโอเรียบร้อย ก็ให้เราทำการกดเล่นวิดีโอได้เลยนะครับ วิดีโอแต่ละวิดีโอเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาในการเล่นประมาณสัก 15 วินาทีนะครับ พอครบ 15 วินาทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดปิด แล้วก็กดดูวิดีโออันถัดไปได้เลยนะครับ นี่ผมกดปิดปุ๊บ ผมกดอันถัดไปต่อเนาะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ายอดเงินมันก็จะขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับผมดูจบไปอันนึงก็จะได้รับรายได้มาอยู่ที่ 3 บาทนะครับผม พออันนี้จบปุ๊บผมก็กดปิดไปกดเล่นใหม่รายได้ก็จะเพิ่มมาแบบนี้เนาะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 5 วิดีโอ เพื่อนๆก็สามารถที่จะปิดเว็บไซต์นี้ทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็รอวันถัดไปแล้วก็เข้ามาทำใหม่แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะค่อยๆเก็บไปนะครับ พอครบ 500 บาทเมื่อไหร่ก็ค่อยถอนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการทำงานง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูการฝากการถอนกันเนาะโอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่จะถอนเงินนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องมาตั้งเลขที่บัญชีตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ใน ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ผมก็สามารถที่จะกดเข้ามา แล้วก็เข้าไปตั้งบัญชีธนาคารของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อย่าลืมไปตั้งกันด้วยนะ เป็นรหัสผ่านที่จะใช้ในการถอนเงินนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่สามารถถอนเงินได้เนาะแล้วก็ในส่วนของการฝากเงินสำหรับใครที่อยากจะลงทุนนะครับ ก็กดไปที่การชำระเงินตรงนี้ มันก็จะมีให้เลือก 2 อันนะครับ ให้เพื่อนเลือกเป็นอันบนเนาะ แล้วก็กรอกจำนวนเงินที่เพื่อนๆต้องการจะลงทุนนะครับ จากนั้นก็กรอกชื่อของเพื่อนๆแล้วก็กดเติมเงินทันที มันจะมี QR code มาให้สแกนนะครับ เราก็ทำการสแกนไป แล้วก็รอประมาณสัก 5-10 นาทีเนาะ ยอดก็จะเข้ามานะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้มีตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฝ่ายบริการลูกค้านะครับ จะเป็นLine Admin นะครับ แอดมินเป็นคนไทยนะครับ สามารถที่จะแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกับแอดมินได้นะ เผื่อเพื่อนๆติดขัดปัญหาตรงไหนเนาะ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเป็นรายละเอียดคร่าวๆด้วยนะครับว่าการฝากการถอนติดขัดปัญหาอะไรยังไงเนี่ยเขาก็รวบรวมไว้ให้ในนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาไล่ดูแล้วก็ลองไล่อ่านกันดูได้ นอกจากนี้นะครับ เว็บไซต์เว็บนี้เขาก็มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ โดยที่เชิญเพื่อนมาอัปเกรด VIP ครบ 10 คน รับโบนัส500 บาทนะครับผม นี่ซึ่งเราสามารถดูรายละเอียดได้ตรงนี้เลยเนาะ นี่ก็ตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเชิญเพื่อนครบ 10 คน 30 คน 50 คนก็จะได้รับโบนัสตามนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็มีโอกาสได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการอัปเกรด VIP จากการเชิญเพื่อนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่ถ้าใครจะเชิญก็กดแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์ไปแชร์เพื่อนได้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้สำหรับใครที่สนใจก็ลองสมัครลองไปทำกันดูได้นะครับ สายฟรีสามารถทำได้ถอนได้แน่นอน ไม่จำเป็นต้องลงทุนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ